เรือหลวงแหลมสิงห์ HTMS แหลมสิงห์ หมายเลข 561 เป็นเรือตรวจการณ์ปืนออกแบบและสร้างโดยคนไทย ตามยุทธศาสตร์พึ่งพาตนเอง เข้าประจำการ ณ กองเรือตรวจอ่าว กองเรือยุทธการ มีขีดความสามารถปฏิบัติการรบได้ 2 มิติ ได้แก่ การปฏิบัติการสงครามผิวน้ำ และการต่อสู้ภัยคุกคามทางอากาศ สำหรับการสร้างเรือตรวจการณ์ปืนจากบริษัทมาซันจำกัด ในลักษณะ Package Deal โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 699 ล้านบาท กองทัพเรือได้มอบหมายให้กรมอู่ทหารเรือเป็นหน่วยรับผิดชอบในการสร้างเรือ โดยใช้พื้นที่ของกรมอู่ทหารเรือธนบุรีเป็นสถานที่ต่อเรือ ในขั้นตอนการสร้างเรือตรวจการณ์ปืนลำใหม่นี้ กรมอู่ทหารเรือได้ดำเนินการต่อเอง ทำพิธีวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2557 ประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2558 ระยะเวลาการสร้างเรือระยะแรกทำการต่อเฉพาะตัวเรือรวมถึงระบบเครื่องจักรณอู่แห้งหมายเลข 1 อู่ทหารเรือธนบุรี มีระยะเวลาในการดำเนินการประมาณ 13 เดือน และหลังจากได้ปล่อยเรือลงน้ำแล้ว ได้นำตัวเรือไปทำการประกอบในส่วน superstructure คือหอบังคับการเรือ เสาสื่อสาร รวมถึงระบบอาวุธ ณ อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า จังหวัดสมุทรปราการ ระยะที่ 2 มีระยะเวลาในการดำเนินการประมาณ 10 เดือน จึงอาจกล่าวได้ว่ากองทัพเรือได้ใช้ศักยภาพและความรู้ความสามารถของกำลังพลของกองทัพเรือ ในการดำเนินการติดตั้งทดสอบได้อย่างเต็มภาคภูมิ แม้ว่าจะใช้แบบเรือของบริษัทเอกชน แต่ถือเป็นการดำเนินการในการสร้างเรือขนาดใหญ่อีกลำหนึ่งด้วยการพึ่งพาตนเอง โดยเรือหลวงแหลมสิงห์มีภารกิจ คือลาดตระเวนตรวจการฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ป้องกันการแทรกซึมทางทะเล คุ้มครองเรือประมงและเรือพาณิชย์ ป้องกันและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและชายฝั่ง คุณลักษณะทั่วไป มีความยาวตลอดลำ 58 เมตร ความกว้าง 9.3 เมตร ความลึกกลางลำ 5.1 เมตร กินน้ำลึกเต็มที่ 2.9 เมตร ระวางขับน้ำสูงสุด 520 ตัน ขีดความสามารถ ความเร็วสูงสุดที่ระวางขับน้ำสูงสุด 23 นอต ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า 2,500 ไมล์ทะเล ความคงทนทะเลจนถึงสภาวะระดับ 4 Sea State 4 หรือถึงเกือบระดับ 5 มีสถานที่จัดเก็บเสบียงอาหารและระบบน้ำจืดเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการในทะเลอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 7 วัน โดยไม่ต้องได้รับการส่งกำลังบำรุง มีห้องและที่พักอาศัยสำหรับกำลังพลประจำเรือตามอัตราจำนวน 53 นาย ขีดความสามารถในการปฏิบัติการ ต่อต้านภัยผิวน้ำด้วยการซ่อนพราง การใช้อาวุธหลัก ปืนรองของเรือ และการชี้เป้าให้กับเรือผิวน้ำและอากาศนาวี การโจมตีที่หมายบนฝั่งด้วยอาวุธปืนหลัก ปืนรองของเรือ การป้องกันฝั่ง การสกัดกั้น และการตรวจค้นระบบ ตรวจการและมีเรือยางท้องแข็งไฟเบอร์กลาสความเร็วสูง หรือ RIB การป้องกันภัยทางอากาศในลักษณะการป้องกันตนเองด้วยระบบควบคุมการยิงและการใช้อาวุธปืนหลัก ปืนรองของเรือ การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลตามแนวชายฝั่ง การสนับสนุนการป้องกันและการ ต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือ การสนับสนุนการปฏิบัติการอื่น ๆ ที่ร้องขอ อาวุธประจำเรือ ปืนขนาด 72/62 มิลลิเมตร ออโตเมเลล่า แบบ refurbish จำนวน 1 กระบอก ปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร MIS จำนวน 1 กระบอก ปืนกลขนาด .50 นิ้วจำนวน 2 กระบอก ถึงแม้เรือหลวงแหลมสิงห์จะมีขนาดเล็ก แต่มันก็มีขีดความสามารถที่ไม่ธรรมดา ถ้าหากได้ติดตั้งระบบขีปนาวุธทั้งแบบโจมตีเรือและแบบต่อต้านอากาศยาน น่าจะเป็นเรืออีกลำหนึ่งที่มีขีดความสามารถสูงเลยทีเดียว โดยเรือหลวงแหลมสิงห์นี้มีจำนวน 1 ลำเท่านั้น ถ้าหากมีงบประมาณก็น่าจะจัดหาเพิ่มเติม น่าจะเป็นประโยชน์มาก เพราะเรือขนาดเล็กใช้ทรัพยากรน้อยและประหยัดงบประมาณ